เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็น10 โล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมี12 โล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีก7-8 โล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้า200เย็น200เราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียว พอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ดีจริงๆ
วันนี้จะมารีวิวในส่วนของดีบูนผงนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รูปกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปรับปรุงใหม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทานแบบกล่องเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมั่นใจได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสารสกัดยังคงเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าดีบูนดีบูนเด้นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของสารสกัดข้างกล่องนะครับ ก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ มีสารสกัดถึง 7 ชนิดนะครับ เข้มข้นนะฮะสารสกัดนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เลขที่อย.นะครับ ระบุไว้ชัดเจนนะครับ สถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ดีบูลจะสามารถจะช่วยเรื่องกระดูกและข้อของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ ข้อเข่าอักเสบนะครับ เสียง ดังในข้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ เสียวแป๊บตามข้อนะครับ ก็วันนี้ก็ช่วยได้ข้ออักเสบต่างๆ ช่วยได้หมดเลยนะครับ เส้นตึงนะครับ กระดูกทับเส้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1กล่องมีทั้งหมด5ซองนะครับ1กล่องมีทั้งหมด5ซองก็สามารถที่จะชงทานหลังอาหารเช้านะครับ เพียงวันละ1ซองเท่านั้นนะครับ ก็ 1-2 กล่องนะครับ ก็อาการของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจัดจำหน่ายมาแล้วเกือบ10 ปีนะครับ มีลูกค้าที่ทานแล้วดีขึ้น แล้วก็เกิดการบอกต่อซื้อซ้ำนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับดีบูลของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลองเปิดใจนะครับ ในส่วนของการใช้ดีบูลในการที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลอาการกระดูกของข้อของท่านเองและคนที่ทุกท่านรักนะครับ
คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ได้ยินเสียงดังกรอบแกรบในข้อเมื่อเคลื่อนไหว มีอาการปวด ข้อบวม ข้อโก่งผิดรูปร่าง ปวดตามข้อต่างๆ ขยับข้อได้ยาก มีการเคลื่อนไหวข้อได้น้อยลง แสดงว่ากระดูกข้อเข่าของคุณมีความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อดีบูเน่ ทุกปัญหา โรคกระดูกจะหมดไป โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเสื่อม นิ้วล็อก ปวดข้อ ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนนาน ดูแลใส่ใจห่วงใยกระดูกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลกระดูกและไขข้อ ดีบูเน่